OXXI CHANNEL สนับสนุนโดยสายการบินไทยเวียดเจ็ต skyfun.vietjetair.com โรงแรมชฎาแอทนครในเครือชฎากรุ๊ป
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานบัตรอวยพรปีใหม่ ประจำปีพุทธศักราช 2566 แก่ปวงชนชาวไทย ด้านหน้าของบัตรพระราชทานพรปีใหม่ มีตราประจำพระราชวงศ์จักรีอยู่กึ่งกลาง ด้านล่างเป็นตราพระปรมาภิไธย วปร. และตราพระนามาภิไธย สท.เมื่อเปิดบัตรพระราชทานพรด้านขวา มีพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ใต้พระบรมฉายาลักษณ์ระบุพระปรมาภิไธย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระนามาภิไธย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ส่วนด้านซ้ายมีข้อความว่า พระราชทานพรปีใหม่ พุทธศักราช 2566 พร้อมทั้งทรงลงพระปรมาภิไธยและพระนามาภิไธย
สนับสนุนข่าวโดยสายการบินไทยเวียดเจ็ต www.vietjetair.com โรงแรมชฎาแอทนครในเครือชฎากรุ๊ป และศูนย์การแพทย์และพยาบาล Alpha Medical Service AMS ขอบคุณที่ให้เราได้ดูแล